ครับข้อที่ 58 นะครับ เมื่อนำประจุบวก 3.6 คูณ 10 กำลังลบ 14 คูลอมป์ วางในสนามไฟฟ้าของแผ่นโลหะ 2 แผ่น ซึ่งมีทิศจากซ้ายไปขวานะครับ และมีความต่างศักย์ 100 โวลต์ และอยู่ห่างกัน 0.3 เมตร จะเกิดแรงกระทำต่อประจุตามข้อใดต่อไปนี้นะครับ เราก็มาดู วิธีทำกันเลยนะครับ จากโจทย์ของเรานะครับ ตรงนี้ เขาบอกว่า เมื่อนำประจุนะครับ ตรงนี้ ก็คือตัวของ Q นะครับ มีค่าเท่ากับบวก 3 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 14 คูลอมป์นะครับ อันนี้คือ Q นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าไปวางในสนามไฟฟ้านะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ อันนี้คือทิศของสนามไฟฟ้านะครับ เคลื่อนที่จากซ้ายไปขวานะครับ ทิศของ E นะครับ ทีนี้นะครับ เขาบอกว่ามีความต่างศักย์นะครับ ตรงนี้เขาให้ตัว V มานะครับ ความต่างศักย์ก็เท่ากับ 100 โวลต์นะครับ V เท่ากับ 100 โวลต์นะครับ วางห่างกันอยู่ 0.3 เมตร ตรงนี้ก็คือตัว D นะครับ ระยะ นะครับ 0.3 นะครับ เขาถามนะครับ จะเกิดแรงที่กระทำต่อประจุตามข้อใดนะครับ ก็คือให้หา F นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะหา F นะครับ จากสูตรนะครับก็คือ F นะครับ เท่ากับ Q นะครับ คูณอยู่กับ V ส่วนด้วย D นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ Q ของเรามีค่าเท่ากับบวก 3 นะครับ ตรงนี้คูณอยู่กับ 10 กำลังลบ 14 นะครับ คูณอยู่กับ V นะครับ 100 นะครับ หารอยู่กับ 0.3 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คำนวณต่อไปนะครับ เราก็เอา 100 นะครับ หารอยู่กับ 0.3 นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น 333.33 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำเอา 3.6 นะครับ คูณกันกับ 333.3 นะครับ ตรงนี้ เราจะได้เป็น 1,199.99 นะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะได้ f นะครับ มีค่าเท่ากับ 1,199 นะครับ จุด99 นะครับ คูณอยู่กับ คูณ 10 กำลังลบ 14 นะครับ ตรงนี้เป็นลบ 14 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเลื่อนจุดนะครับ ไปข้างหน้านะครับ 1 2 3 นะครับ ตรงนี้เราจะเลื่อนมา 3 จุดนะครับ จากนั้นตรงนี้ เราก็จะได้ f นะครับ มีค่าประมาณนะครับ 1.199 นะครับ ตรงนี้เราเลื่อนมา 3 จุดนะครับ ตรงนี้ 1 2 3 นะครับ ก็จะได้เป็นคูณ 10 กำลังนะครับ ลบนะครับ ทีนี้เราเลื่อนมา 3 จุดนะครับ ตรงนี้ก็ลบไป 3 นะครับ จะเหลือกำลัง 11 นะครับ ทีนี้นะครับในช้อยของเรานะครับ มันไม่มีค่า 1.99 คูณ 10 กำลังลบ 11 นะครับ ทีนี้ตรงนี้ 1.99 ตรงนี้ เราก็จะปัดให้เป็นนะครับ ก็คือ 1.2 นะครับ ตรงนี้ให้มันเป็น 1.2 นะครับ ก็จะเป็นคูณ 10 กำลังลบ 11 นะครับ 10 กำลังลบ 11 นะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ ตรงนี้ก็คือแรงนะครับ ที่กระทำต่อประจุนะครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 1.2 คูณ 10 กำลังลบ 11 นิวตันนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวของ 1.2 คูณ 10 กำลังลบ 11 นะครับ มันมีอยู่ด้วยกัน2 ช้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูทิศนะครับ ซึ่งเราจะมาดูจากค่าของประจุนะครับ ตรงนี้เป็นประจุบวกนะครับ เป็นประจุบวกนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเอาประจุบวกนะครับ มาวางในสนามไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ ประจุบวกตัวนี้จะเคลื่อนที่ไปทางเดียวกับทิศของสนามไฟฟ้านะครับ ซึ่งทิศของสนามไฟฟ้าตัว E นะครับ ตรงนี้มันเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา ฉะนั้นประจุบวกเราก็จะเคลื่อนที่ไปทางเดียวกันนะครับ นั่นก็คือทิศจากซ้ายไปขวาเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราจะตอบข้อที่ 3 นะครับ ก็คือแรงที่กระทำต่อประจุมีค่าเท่ากับ 1.2 คูณ 10 กำลังลบ 11 นิวตันนะครับ ในทิศจากซ้ายไปขวานะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ตอบข้อที่ 3 ครับ